เอาละครับกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกม Utopia Origin นะครับผมเดี๋ยวจะ วันนี้ก็จะพามาฟาร์มของขายอีกแล้วนะครับผมหาเงิน <laughs> โอเคนะครับผมตอนนี้เดี๋ยว ตรงข้างหลังผมมันก็จะเป็นต้นแอปเปิลนะครับผมเป็นต้นแอปเปิลเนาะวันนี้ผมจะพามาฟาร์มต้นไม้ขายนะแต่ว่าในต้นไม้มันจะมีของที่มีราคานะครับผม ในส่วนของต้นแอปเปิลในเกาะผู้เล่นใหม่นะตอนนี้ผมอยู่เกาะผู้เล่นใหม่นะครับผมในเกาะนี้มันก็จะมีต้นแอปเปิลเยอะมากนะครับผมเห็นไหม คือเยอะจริงๆนะผมเยอะมากเลย ฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็มีเยอะมากๆเลยนะครับผม ต้นไม้เนี่ยมันเกิดเร็วนะผมมันเกิดเร็วเนาะคือเราฟาร์มไปแป๊บเดียวมันก็เกิดแล้วนะครับผมคือไม่ต้องห่วงว่าเราจะ ฟาร์มแล้วมันจะหมดเร็วนะไม่เลยครับผมคือต้น พวกนี้มันเกิดเร็วมากๆเลยนะผมเดี๋ยวจะตอนนี้ผมจะเริ่มฟาร์มแล้วนะครับผมว่าในต้นไม้ ต้นนี้มันจะมีอะไรนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะฟาร์มเลยเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าผมจะได้อะไรในต้นนี้เนาะ อ้าว ไม่ได้ขึ้นนะโอเคครับผมก็จะมีหนอนนะครับผมแล้วก็จะเป็นแอปเปิลนะที่ผมได้ในต้นแรกนะครับผม โอเคผมจะขออนุญาตเอากระต่ายโวออกมาก่อนนะครับผมเพราะว่า กระต่ายโว skill โว3นะครับผมมันจะช่วยในการเบิ้ลต้นไม้นะครับผม ผมก็จะฟันไปประมาณ3ครั้งนะแล้วก็จะมีรังผึ้งด้วยนะผมรังผึ้งก็มีราคามากๆเลยนะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าต้นไม้มันก็ตัดได้เร็วมากๆเลยนะครับผม เราจะใช้เป็นขวานอะไรก็ได้นะสมมติว่าตัวเพื่อนๆหนักนะครับผมก็ เอาสัตว์เลี้ยงที่เรา จับได้ที่มันบรรทุกน้ำหนักได้เยอะๆก็สามารถเอามาฟาร์มต้นไม้ได้นะครับผม แล้วมันก็จะมีพวกไอ้หนอนด้วยนะแล้วก็จะมีเรซิน รังผึ้งหนอนแล้วก็ใบไม้นะครับผม ในส่วนที่มันมีราคาเนาะ เดี๋ยวจะลองมาดูกันว่า ผมจะฟาร์มได้แล้วจะพาไปขายที่ร้านค้าเลยนะว่าเราจะได้ตังทองเท่าไหร่นะครับหรือว่าจะขายออกเร็วหรือเปล่าเนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตฟาร์มเนาะ คือปกติเราฟาร์มแถวๆนี้มันจะเกิดเร็วมากๆเลยนะเราฟันไปแป๊บเดียวปุ๊บมันก็จะเกิดเลยนะครับผม ตัดฝั่งนี้เสร็จแล้วจะฟาร์มไปฝั่งนู้นนะครับผมเห็นไหมมันก็จะขาดเร็วมากๆดีกว่าไปฟาร์มหินฟาร์มแร่อะไรประมาณพวกนี้นะผมคือมัน กว่าจะขุดเสร็จนะแต่ว่าตัวนี้มันก็ได้พวกเรซินใบไม้กับรังผึ้งที่มันมีราคาเนาะ โอเคแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆเลย ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆตัวหนักนะผมตัวหนักเนาะคือเราวิ่งไม่ไปนะผม เพื่อนๆพยายามที่จะเอากล่องมาด้วยนะผมหรือว่าคราฟมาด้วยเนาะแล้วก็เอามาวางลงตรงนี้นะผมตรงกลางถนน หวังว่ามันจะไม่มีรถมาตำของผมนะครับผม <laughs> มันจะมีรถไหมเนี่ยไม่มีหรอกเนาะโอเคนะผมคือเดี๋ยวผมจะฟาร์มฝั่งนู้นเสร็จแล้วก็ อ้อมมาฝั่งนี้เนาะเพราะว่าผมเริ่มตั้งแต่ฝั่งนู้นเนาะ โอเคตอนนี้ตัวผมหนักแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอาของใส่ไว้ในกล่องก่อนนะครับผม เราฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมฟังเพลงไปด้วยนะผมฟาร์มไปด้วยนะครับผมใจเย็นๆเนาะ แล้วก็อย่าลืมเอาขวาน ไม่ใช่อย่าลืมเอาที่ซ่อมขวานเรามาด้วยนะผมเพื่อนๆใช้ขวานอะไรเพื่อนๆก็เอาแร่พวกนั้นมาด้วยนะเพื่อจะได้ซ่อมขวานของเรานะครับผม โอเคมันก็ได้รังผึ้งได้แอปเปิลมาเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราเก็บไว้ในกล่องก่อนเราจะฟาร์มไปก่อนนะครับผม คือสังเกตว่ากระต่ายเห็นไหมมันจะเป็นลูกแอปเปิลขึ้นมาก่อนหนึ่งลูกเมื่อกี้ก่อนต้นไม้มันจะขาดนะก็คือว่า มันจะเบิ้ลให้ผมประมาณนี้แหละนะครับผมมันก็จะสุ่มเบิ้ลนะคือมันก็จะเบิ้ลบางต้นมันก็ไม่เบิ้ลนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปเร็วๆเลยนะครับผมเพื่อจะให้ความรวดเร็วของเพื่อนๆจะได้รู้เนาะ โอเคครับผมคลิปนี้มันก็จะยาวนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมจะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยว่าผม ฟาร์มจริงๆนะครับผมฟาร์มจริงๆในโซนนี้ในกล่องผมก็มีแค่นั้นแหละนะครับผมในกล่องผมก็มีแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมมันก็ฟาร์ม ได้ง่ายนะ เห็นไหมแป๊บเดียวผมก็ได้รังผึ้งมา8เรซิน7นะครับผมหนอน7นะครับผมที่มันมีราคาเนาะ เดี๋ยวผมฟาร์มเสร็จในจุดนี้ผมจะพาไปขายที่ร้านค้านะครับผม ว่ามันจะขายออกเร็วแล้วก็ไปดูราคามันด้วยเนาะแต่ว่าเพื่อนๆที่อยู่เซิร์ฟอื่นนะผมตอนนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟ PVE 702 นะครับผม ตอนนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟ PVE 702 มันก็จะราคา อาจจะเพื่อนๆเล่นอยู่เซิร์ฟอื่นนะผมมันอาจจะราคาไม่เหมือนกันเนาะ ก็มันก็น่าจะสูสีสูสีกันแหละนะ ฟาร์มไปเรื่อยพวก monster พวกนี้ให้สัตว์เลี้ยงเราตีไปด้วยนะครับผมเพื่อนๆไม่มีกระต่ายโบ๊ะเพื่อนๆก็สามารถใช้เป็นพวกสัตว์เลี้ยงโจมตีเพื่อนๆได้นะครับผมสัตว์เลี้ยงแบบ มาช่วยโจมตีมันอะมาช่วยโจมตี มาช่วยโจมตีพวก monster นะครับผมเราไม่ต้องสนใจมันหรอกเพราะว่า พวกนี้มันตี damage น้อยนะครับผม เราก็ฟาร์มของเราต่อไปเลย คือแบบว่า เพื่อนๆเวลน้อยๆก็สามารถฟาร์มขายได้นะคือมันก็ ไม่ถือว่าจะลำบากมากมายนะผมเพราะว่าต้นไม้มันก็ฟาร์มขาดง่ายกว่าพวกแร่พวกอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกแร่พวกนี้มันจะ ฟาร์มได้ยากนิดนึง โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะตัดภาพไป เร็วๆเลยนะครับผมให้เพื่อนๆได้ ดูเป็นบางช่วงนะครับ โอเคเนาะ ฟาร์มยาวๆฟาร์มยาวๆเนาะ <laughs> ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมใจเย็นฟังเพลงไปด้วยนะครับผมเปิดเพลงฟังไปด้วย มันก็จะแป๊บเดียวครับผมเห็นไหมผมฟาร์มไปเมื่อกี้ตรงจุดนี้มันก็เกิดอีกแล้วครับผมเรายังฟาร์มไม่ได้ไปไกลเลย คือเราเพิ่งฟาร์มมานะครับผมมันก็เกิดแล้วแป๊บเดียว ฟาร์มจนค่ำ <laughs> แร่ก็หมดด้วยนะแร่ที่ผมเอามาเนี่ย ตัวหนักแล้วนะผม ตอนนี้ตัวหนักมากเลยบินไม่ขึ้นเลย แค่แบบว่าเราก็ดูด้วยนะครับผมดูด้วยเนาะค่ามันจะเต็มเดี๋ยวเราจะได้วิ่งไกลนะครับผม เอาโอเคครับผมแล้วก็เอามาใส่กล่องไว้เรื่อยๆเนาะใส่กล่องเห็นไหมผมฟาร์มแป๊บเดียว ตอนนี้ก็ได้เรซินมาเยอะเลยรังผึ้งใบไม้เยอะแยะมากมาย โอเคครับผมตอนนี้ก็ ขวานผมใกล้จะพังแล้วนะครับผม <laughs> แล้วที่ซ่อมที่ผมบอกเพื่อนๆเอามาเยอะๆอ่ะคือผมไม่ได้เอามานะ <laughs> ผมเอามาแค่แบบนิดเดียวเองนะครับผมแต่ว่า ก็ได้เยอะพอประมาณนะ1อันนะเพราะว่ามันเป็นของผมมันใช้เป็นขวานวาเลียนะครับผมมันก็เลยจะทนนิดนึงแต่เพื่อนๆก็เอามาเยอะๆนะเพื่อนๆก็เอามาเยอะๆนะครับผม พยายามเอาเก็บไว้ในกล่องแล้วก็ เวลาเราจะกลับเดี๋ยวค่อยวาร์ปกลับนะครับผมแล้วก็เก็บของในกล่องเราให้หมดค่อยวาร์ปกลับบ้านนะครับผม แต่ส่วนผมจะมาทำคลิปให้ดูคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองไปทำตามก็ได้นะครับผมคือมันดีกว่าแบบไปฟาร์มของอย่างอื่นที่มันแบบใช้เวลาในการทำเยอะนะพวกขุดพวกอะไรพวกนี้นะเก็บทรายมันเพื่อนๆอาจจะน่าเบื่อเปลี่ยนแนวบ้างก็ได้นะครับผม เปลี่ยนแนวมาตัดต้นไม้ก่อนก็ได้นะ <laughs> เบื่อเก็บทรายแล้วอะนะครับผมเดี๋ยว รอให้ขวานผมพังก่อนเดี๋ยวผมจะกลับนะ ตอนนี้ก็ขวานจะพังแล้วแหละนะครับผมคือฟาร์มไปฝั่งนู้นก็น่าจะเสร็จแล้วคือสามารถฟาร์มได้รอบเกาะเลยเนาะเพราะว่าต้นอันนี้มันเยอะจริงๆนะสำหรับเกาะผู้เล่นใหม่เนาะแล้วก็แนะนำเพื่อนๆที่มาเพราะว่าพวก monster กลางคืนน่ะมันเกิดมันเวลน้อยนะครับผมมันคือมันเวล5เองมัน เราใส่ชุดเกราะไว้มันก็ตีเราไม่เข้าแล้วเนาะเพราะว่าเราก็มีสัตว์เลี้ยงตามตัวเราอยู่มันก็จะโจมตีให้เรา เราก็ตัดต้นไม้อย่างเดียวไม่ต้องสนใจเนาะ เข้าไปฟาร์มจุดอื่นอาจจะ monster เวลเยอะนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยเนาะ มันถือว่าแบบเอาไปฟาร์มไปขายได้เลยนะเดี๋ยวจะมารวบรวมทีหลังเนาะเดี๋ยวให้ขวานผมจะพังแล้วแหละ อีกนิดเดียวเอง <laughs> อีกนิดเดียวก็พังแล้ว โอเคครับขวานผมพังแล้วเนาะแล้วก็ที่ซ่อมผมก็ ไม่ได้เอามาด้วยนะครับผม เอามาไม่เยอะอ่ะ เดี๋ยวจะ เอากล่องก่อนนะไปดูว่า ผมได้เท่าไหร่นะครับผมในกล่องเนาะ ฟาร์มมาสักพักหนึ่งแล้วแหละมันก็ไม่กี่รอบเองผมฟาร์มมาไม่กี่รอบเอง เพราะว่าฟาร์มกลับไปกลับมามันก็ผมรู้สึกว่าฟาร์มต้นไม้มันสนุกดีนะมันสนุกกว่าเก็บทรายซะอีก นะครับผมเดี๋ยวมาดูเรซินแล้วก็ พวกไม้พวกอะไรพวกนี้เก็บไว้ให้ก่อนเดี๋ยวจะ มาดูกันทีหลังเนาะ โอเคหมดแล้วนะครับผมก็ได้ไม้มาประมาณ3กองกับอีก200นะครับผมแล้วก็เรซิน68นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ เจ้ารังผึ้ง88นะแล้วก็ ใบไม้40นะครับผมส่วนแอปเปิลเราไม่นับเนาะเพราะว่าแอปเปิลเนี่ยมันขายไม่ออกเท่าไหร่หรอกนี่ไง ผมคิดว่าผมเอาแร่หายไปไหนหมดที่แท้ผมเอามาเก็บในกล่อง บอกเพื่อนๆเอามาไว้แต่ว่าตัวเองลืมนะครับผมไม่เป็นไรเนาะโอเคผมจะไปขายที่ร้านค้าให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้บินมาถึงร้านค้าแล้วนะครับผมหลังจากบินไม่ออก <laughs> บินอืดนะกว่าจะมาถึงตัวหนักนะครับผมตอนนี้ก็กดมาที่ร้านค้าเนาะเพื่อนๆก็อาจจะเคยดูคลิปเก่าผมมาก่อนแล้วเนาะว่าร้านค้าอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็กดยังไงบ้างนะผม เดี๋ยวจะลองขายเจ้าไม้ไปก่อนนะมันก็จะมีไม้มีหนอนมีรังผึ้งนะที่เราได้มานะผม แต่ว่าผมจะ วางหนอนดีกว่านะ วางหนอนก่อนตอนนี้หนอนเขาขายอยู่ที่5 5นะครับผม5เนาะ คือมันต่ำมากนะครับผมแนะนำให้ขายอยู่ที่ประมาณ8นะผม8เนาะ ขายที่8นะเราใจเย็นๆนะผมเราใจเย็นๆเนาะ เราไม่ต้องใจร้อนนะครับผมคือเราไม่ ถ้าเราขายไม่ออกมันก็ของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะเดี๋ยวรอให้คนที่เขากดราคาให้เขาขายออกหมดก่อน แล้วเราถึงจะได้ขายเนาะ โอเคเรซินนะครับผมเรซินขายอยู่ที่18เราถือว่าแพงมากๆเลยนะครับผม กลยุทธ์ในการขายก็ พยายามที่จะแบบต่ำกว่าเขานิดนึงเนาะคือเดี๋ยวผมจะขายไปที่อยู่ที่ นี้ก็สั่น80 80เนาะ89นะครับผม เขาขายอยู่ที่18เราขายอยู่ที่17กับอีก89เนาะ แล้วก็มาดูในส่วนของรังผึ้งนะครับผมรังผึ้งเนาะ รังผึ้งเขาขายอยู่ที่9นะครับผมคือ9นี่ก็ถือว่า ถูกสุดแล้วนะผมถูกสุดแล้วนะเพราะว่าเขาน่าจะร้อนเงินหรือว่ารีบขายเนาะเพราะว่าเขาเพิ่งลงขายไป ตอนนี้เดี๋ยวผมจะซื้อไว้นะครับผมจะซื้อไว้เนาะ โอเคผมจะรังผึ้งผมจะเก็บไว้ในส่วนตัวผมจะเอาไปจับหมีมา EVO นะครับผมคือมันต้องใช้ผึ้งรังผึ้งเยอะมากกว่าจะจับได้สแต็กดีๆเนาะเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก็แล้วกันแต่ว่าจะ มาบอกราคามันนะครับผมมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะก็ถือว่าแพงพอประมาณหนึ่งนะครับผม เพื่อนๆก็ไม่ต้องการที่จะไปจับหมีมา EVO เพื่อนๆก็สามารถที่จะขายได้เลยนะครับผมขายได้เลยเนาะ แต่ผมจะขออนุญาตเก็บไว้ก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของใบไม้นะครับผมที่เราได้มาเนาะใบไม้เขาขายอยู่ที่1นะครับผม1 1ถึง2นะผมเราจะขายไปอยู่ที่ประมาณ3นะผม3เนาะเพราะว่าเราจะขายไปที่3เพราะว่าเรา ไม่ร้อนเงินเท่าไหร่เพราะว่าราคาปกติมันก็อยู่ที่ประมาณ3นะครับผมคือพวกนั้นเขาอาจจะกดราคาเพื่อเขาจะได้ขายออกเร็วๆนะเขาอาจจะไม่ต้องการจริงๆแต่เราต้องการเงินเราต้องพยายามที่จะรักษา ค่าเงินมันไว้นะผมเพื่อจะให้ราคามันอยู่ที่เหมือนเดิมนะผม ต้องสังเกตดีๆนะครับผมว่าราคา ไหนที่เขาวางเยอะที่สุดแล้วก็สมควรที่จะวางนะครับผมไม่ใช่ว่าจะเขาขายอยู่ที่1เหรียญเงินก็ไปวางที่1เหรียญเงินเลยเนาะ มันก็ไม่ได้นะผมไม่ได้เนาะต้องดูราคากลางกันก่อน ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตวางอะไรอีกที่มันได้มา เป็นฟางก็ได้นะผมฟางก็ขายได้เนาะ ก็ขายอยู่ที่ประมาณนี้เนาะแต่ว่าผมจะ ไม่ขายดีกว่านะครับผมเพราะว่า ผมจะเก็บไว้เผาเจ้าพวก แร่ต่างๆที่ผมฟาร์มมานะครับผมเดี๋ยวจะขายไม้ไปก็แล้วกันเนาะ ไม้ก็ขายอยู่ที่ประมาณนี้นะผมแต่ว่าผมจะขายไปที่ประมาณ70ก็เต็มแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอาไอ้พวกนี้ออกก่อน แล้วก็จะวาง ไปนะครับผม70เหรียญ เราวางราคาตามปกติของเขาเนาะ เราเห็นเขาวางเล็กไม่ใช่ว่าวางแบบ น้อยๆเราก็ไปขายตามเขาไม่ได้นะเราต้องดูราคากลางด้วยนะครับผมว่าปกติไม้นี่เขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม คือบางคนเขาอาจจะต้องการจริงๆเขาอาจจะแบบ ต้องการที่อยากจะได้ไม้คือราคาประมาณนี้มันก็ถือว่าโอเคนะครับผม คือแบบเขาซื้อไอ้พวกนั้นไปหมดแล้วล่ะแล้วมันก็เหลือของเราเองแหละนะครับผมโอเคผมวางขายไปเนาะ วางขายไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะผมว่าเราจะได้ขายอะไรออกบ้างนะครับผม